เออเขาก็คน
วันนี้เราจะมาดูพ่อใหญ่ อันนี้ทำลาบหมู
อืมไปเลย
เห็นนะครับ
ไปเลย
ขั้นตอนแรก
เนี่ยลวนหมูก่อนแมนแล้วก็พักไว้ให้มันเย็นก็เอาข้าวคั่วพริกใส่ดีแซ่บ
ขัวหมูซะก่อน อันนี้คนเห็ด อันนี้คนซอยหอม เบิ่งรวดคนน่ะ
มือกินมือกินครับ
บางนี่ถ่ายกินอย่างเดียวเนี่ย
โฟแมนโฟแมน
โรงแรมคุมงาน อันนี้ก็
ต้มเครื่องในเอาไว้เอาไว้ซอย
ต้มเครื่องใน เอาไว้ซอย
ส่วนที่เหลือเราก็เอาแค่น้ำซุปน้ำซุปร้อนๆอืมนี่ดูเลย
หลวงพ่อเราไอ้ปลดผ้าเหลืองออกว่าเรามาเห็ดลาบสุกินมื้อนี่
บอกกุฏิ
หลวงคุณนี่
บอกกุฏิว่า
บินทบาทมาได้มื้อเช้าเนี่ยต้องเพลงไปเลยซื้อเฮ็ดกินเองวะ
หากินว่าหมานไม่ชอบเลย
อืม
เดี๋ยวพาเจ้าทิน
อืมเราเราอันได้ลาบหมูมาหน่อยนึงเราเราคุยบ้านเขา
แล้วเรื่องคนคิ้วเนาะ
เรากินไหม
ป้าว่าบ่นคิ้วเนาะ
เอาไว้เอาให้หัวหน้าเฮ็ดเด้อปะเนี่ย
นี่ครับ
เดี๋ยวเราช่วยเลย
เชฟเฮามีหลายคนมานี่
อืมเอาหัวหน้าเฮ็ดเลย
โอเค อ่ะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ